โอ้สวัสดีครับลูกเพจ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงนิดนึง เอ่อ สวัสดีลูกเพจอีจันทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าของอาคารอัศวินนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของอัศวินมาก่อนนะฮะอัศวิน บริษัทอัศวินภาพยนตร์นะฮะเป็นบริษัทที่ เอ่อเขาเรียกว่าผลิตหนัง มาตั้งแต่ในสมัย โหหลังสงครามโลก ช่วงปีสอง สองสี่เก้าหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ วันนี้พอดีเราเราได้ทราบข่าวว่าทางบริษัทอัศวินนะครับ โดยท่าน หม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลนะครับ ท่านชายเนี่ย กำลังจะรีโนเวทที่นี่ใหม่แล้วตอนนี้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยหมดแล้ว แล้วก็จะมีการ เปิดเป็นคล้ายๆนิทรรศการเล็กๆ แล้วก็จะมีการนำ ละครนอกมาจัดแสดงที่นี่ด้วยนะครับ ละครนอกที่ในปัจจุบันนี้เราแทบจะหาดูกันไม่ได้แล้วนะครับ ด้านหน้าของอาคารอัศวินนะฮะรูปร่างเป็นอย่างนี้ ใครที่มาแถวโบเบ้แถวโยเส แถวแถว เออแถวแถวโบเบ้เนี่ยมาแวะดูความเก่าที่นี่ได้นะครับ ที่นี่มี เอ่อสิ่งของที่เป็นของเก่าๆแม้แต่ตัวโครงสร้างเองเนี่ยก็ดูนะก็ดูเก่าๆนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างใน นะครับ ตึกเก่าข้างในบันดงบันไดพื้นยังเป็นพื้นไม้มีของเก่าๆ คนในวงการเขาเรียกว่าอะไรคนที่ชอบดูหนัง คนที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความชื่นชอบในภาพยนตร์เนี่ยที่นี่นะมี หนังฟิล์มมีม้วนฟิล์มมี อ่าสิ่งของที่เป็นสิ่งของเก่าๆในตั้งแต่สมัยแบบ โอ้ห้าสิบหกสิบปีที่แล้วอะครับให้ให้เราดูนะนี่เป็นทางเข้านะจริงๆอ่ะถ้าวันปกติเข้ามานะครับก็เข้ามาจอดรถด้านในนี้ได้นะครับ เดินเข้าอ่าขับรถเข้ามาแล้วก็เข้าไปทางนี้ ที่นี่ไม่ได้มีแค่โรงหนังเออเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีแค่บริษัทหนังอย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะ เราเข้ามาด้านในแอร์เย็นฉ่ำ อันนี้เป็นตรา โลโก้ของบริษัท อัศวินภาพยนตร์ตั้งแต่สมัย เริ่มสร้างใหม่ๆสองสี่เก้าหนึ่ง นะครับ คิดดูอันนี้ หกสิบกว่าปีหกเจ็ดสิบปี ใช่เจ็ดสิบปี นะครับเป็นตราสัญลักษณ์ที่เก่ามากแล้วก็ท่านชายเนี่ยท่านไป ท่านบอกว่าท่านไม่เจอมาอยู่ที่บ้านของของท่านแล้วก็เกือบจะขายแล้วเพราะว่ายังไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับ นี่ ด้านล่างชั้นหนึ่งนะครับของ อาคารอัศวินภาพยนตร์เนี่ยตอนนี้ถูกปรับให้กลายเป็น ร้าน ย่อยๆนะครับของแทงสโตนนะครับ ซึ่งจะขายพวกอุปกรณ์ปีนเขาอุปกรณ์ ตั้งแคมป์อะไรต่างๆนานานะครับซึ่งเป็นของท่านชายเองนะครับ ท่านหม่อมเจ้านวพันธ์ยุคลนะฮะเรือสองลำนี้ ใครที่เคยติดตามเพจอีจันมาตั้งตั้งแต่โอ้ก่อนหน้านี้แล้วอะก่อนที่เราจะสร้างโรงเรียนเด็กพิเศษเสร็จอะเราเคยจัดงาน พายเรือจำได้ไหมสิงโตชาเลนจ์เนี่ยฮะเรือลำล่างเนี่ย ลำสีขาวเนี่ยเป็นเรือที่ไปพายที่งานนั้นด้วยแต่ว่าท่านชายท่านไม่ได้เป็นคนพายเองท่านชายเอาเรือเอาเรืออีกลำหนึ่งไปนะฮะซึ่งผมจำได้ผมเคยถ่ายรูปกับท่านอยู่เป็นเรือคล้ายๆลำสีเขียวเนี่ย คล้ายๆกันเลยแต่ว่าจะไม่ใช่สีนี้แต่ไม่ใช่ลำนี้นะครับตอนนี้ก็ถูกเอามาจอดไว้ที่นี่ ในร้านเนี้ยของที่เอามาตกแต่งนะฮะผมให้ดูนี่ กระเป๋าฟิล์มนะ นี่ Five Star Production ซึ่งตอนนี้บริษัท Five Star Production เนี่ย โหอยู่คู่คนไทยมานานมากเป็นบริษัทที่เขาเรียกว่าเป็นบริษัทผลิตหนังที่ยิ่งใหญ่มากของ ของบ้านเราที่หนึ่ง นะครับอันนี้ก็จะมีม้วนฟิล์มเนี่ยกล่องเมื่อกี้ท่านบอกว่าไอหีบหีบฟิล์มพวกเนี้ย เมื่อก่อนเนี่ยมันตอนตอนที่ท่านเจอใหม่ๆมันมีม้วนฟิล์มอยู่ข้างในด้วยแต่ม้วนฟิล์มเนี่ยมันถูกกาลเวลาทำให้กลายเป็น สิ่งของที่ใช้ไม่ได้ไปแล้วอะ ท่านท่านชายเล่าให้ฟังว่าไอ้ม้วนฟิล์มพวกเนี้ย ในตอนที่ บริษัท อัศวินภาพยนตร์เนี่ยยังยังดำเนินธุรกิจอยู่เนี่ย ฟิล์มพวกนี้จะถูกจะจะเป็นเอ้ยถังพวกนี้จะเป็นถังที่ เก็บฟิล์มนะครับแล้วก็จะเอาฟิล์มเนี้ยส่งไป ที่ต่างประเทศนะครับ นี่นะฮะพวกถังฟิล์มเหล่านี้นะฮะ ของเก่ามากของตั้งแต่ ตั้งแต่บริษัท อัศวินภาพยนตร์เนี่ยดำเนินธุรกิจมา นี่นะฮะตั้งแต่หลัง ช่วงหลังสงครามโลก ช่วงก่อนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะครับนี่นะฮะเก่ามากแต่ตอนนี้ก็ มันก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะฮะ นี่ม้วนรันฟิล์มเราเคยเห็นตามหนังพวก เรียกว่าอะไรหนังหนังพีเรียดย้อนยุคนี้หมุนได้ไหมอ่ะ ไม่ได้ไม่กล้าไปยุ่งกับของเขาของเก่ามาก ผมพลาดนิดเดียวเป็นเรื่องแน่นอน พลาดนิดเดียวไปทำเขาพังนี่เรื่องใหญ่ <laughs> ชดใช้ไม่ได้แน่ นะฮะ ให้ดูทางขึ้นครับเป็นทางขึ้นบันไดแบบ คลาสสิกมากพี่เพจ โครงสร้างต่างๆงานมันถูก สร้าง ไว้ตั้งแต่สมัยก่อนนะตัวท่านชายเองท่านก็บอกว่าท่านไม่รู้ว่า อาคารหลังนี้สร้างตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่ว่าตัวของบริษัทอัศวินภาพยนตร์เนี่ย ย้ายมาอยู่ที่นี่ นะครับตอนปีสองสี่เก้าหนึ่งอย่างที่บอก นะครับ บริษัทอัศวินภาพยนตร์เนี่ย ถ้า ถ้าเป็นนักดูหนังรุ่นเก่าๆหน่อยเนี่ย จะรู้จักภาพยนตร์เรื่องเรือนแพ แล้วก็พันท้ายนรสิงห์ซึ่งเป็นผลผลิต จาก อัศวินภาพยนตร์เนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาที่ชั้นสอง ชั้นสองตอนนี้เป็น store ย่อยๆเป็นโชว์รูมของแท้งสโตร์ นะครับซึ่งเป็นร้านของท่านชายอย่างที่ผมบอกเนาะ นี่นะฮะก็จะมี ของขายนอกเหนือจากอาคารนี้ยังมีอีกสองอาคารนะครับที่หนึ่งอาคารเนี่ยรับจัดงานอีเวนต์ก็เป็นโครงแบบนี้เหมือนกัน นะฮะรูปร่างลักษณะคล้ายๆกันแล้วก็ อีกอาคารหนึ่งเป็น เขาเรียกว่า ร้านกาแฟเป็นคาเฟ่ นะครับตรงนี้ก็จะมีสินค้าต่างๆนานาเยอะแยะมากมายนะครับซึ่ง คนที่เป็นสายเดินป่าสาย ลุยๆเนี่ยก็น่าจะรู้จักแทงสโตกันดีอยู่แล้ว นะครับ นี่ เรียกว่าเครื่องอะไรอ่ะ มันเหมือนเครื่องกรอฟิล์มปะ สมัยก่อนอะ เอออันนี้ผมผมไม่มีความรู้จริงๆใครที่ รู้จากของพวกนี้เนี่ยคอมเมนต์กันหน่อย นะครับอยากรู้เหมือนกันว่าคืออะไรแต่ว่าดูแล้วมันเก่ามากๆแน่นอน นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นคล้ายๆเครื่องกรอฟิล์มหรือว่า อืมสักอย่าง <laughs> อ้อนอกเหนือจาก หนังแล้วเนี่ยทางบริษัทอัศวินภาพยนตร์เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวกันแป๊บนึงนี่มันมีอะไรอยู่ เป็นใบ warranty ด้วย ปี purchase date หกยี่สิบหกเจ็ดสี่ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่เหรอ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ผมเกิดหนึ่งเก้าแปดสี่ ห้าสิบปี เออเพราะผมอายุสี่สิบ ห้าสิบปีเครื่องนี้ เป็นเครื่อง เครื่องอะไรอ่ะ โอเคอ่านไม่ออกแล้ว โอเคแต่รู้ว่าเก่ามากโอเคให้รู้กันว่าเครื่องนี้ห้าสิบปีนะก็จะมีเนี่ยที่นี่ก็จะมีอะไรแบบนี้ให้ดู เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ อ่านี่อ่ะพิมพ์ดีดเด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแน่นอนน้อยคนมากที่จะได้แตะกับเครื่องพิมพ์ดีดแบบนี้ นะครับน้องๆสมัยใหม่นี้ได้ดูไว้มาดูที่นี่มันจะมีนอกเหนือจากเรื่องของหนัง นะครับเพราะว่าบริษัทอัศวินภาพยนตร์ไม่ได้มีแค่ภาพยนตร์อย่างเดียว มีแผ่นเสียงด้วย เออ เหมือนถ้า feel เนี้ยก็เหมือนเป็น ถ้าถ้า feel ปัจจุบันน่ะก็เหมือนเป็นบริษัทในเครือ นะครับอัศวินภาพยนตร์เนี่ย เอ่อเป็น ทั้งบริษัทผลิตภาพยนตร์ผลิตแผ่นเสียง นะครับแล้วก็ มีโรงเรียนสอนการแสดงด้วย นะครับแบบว่าเรียกว่า all in one นี่เป็นของเก่าๆที่แบบโหโบราณมาก นี่มันคือเครื่องอะไรคล้ายๆมิกเซอร์เนาะ คล้ายๆ mix ที่เอาไว้แบบ mix นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย mix เสียงนี่ก็อะไรเออเก่านี่ตู้เตอร์นี่ก็เก่าครับ มี ที่เราเห็นกันนะครับตามในหนังอะที่เก็บม้วนฟิล์มนะครับ เอาตรงลูกเพจ ให้ให้ทุกคนได้เห็นภาพกันแบบนี้ผมไม่กล้าจับเองอะอยากให้ทุกคนมาดูเอง นะครับเพราะว่า ผมไม่กล้าจับจริง ของไม่รู้กี่ กี่สิบปีมาแล้วอะผมกลัวจะไปทำของเขาพัง มันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ ของวงการภาพยนตร์มากๆจริงๆนะครับ นี่นะก็จะเป็นตู้เก่าตรงนี้เป็นส่วนของ อย่างที่บอกเป็นคล้ายๆโชว์รูมเล็กๆของ Tank Store นะครับที่อยู่ที่ชั้นสองของอาคารอัศวินตรงโบเบ้ตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเรา พาทุกคนขึ้นไปที่ชั้นสาม วันนี้ที่เรามาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีการแสดงด้วยจะมีการแสดงละครนอกอย่างที่บอกไปนะครับแต่ว่าเรื่องของการแสดงเนี่ยผมอาจจะ ขออนุญาตไม่ไม่เปิดเผยดีกว่าไม่ไม่ไลฟ์สดเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเก็บเป็นภาพไปให้ทุกคนดูนะครับ จะได้ อยากให้ทุกคนมาดูกันเองมากกว่า นะครับ มันไม่ได้หาดูง่ายๆแล้วไอ้เรื่องของละครนอกเนี่ย นะฮะอันนี้เดี๋ยวพาดูตู้ตรงนี้ก็ เก่ากึกเหมือนกันนะ อย่างที่บอกครับท่านชาย ท่าน หม่อมเจ้านวพันยุคนเนี่ยท่านเองก็ไม่ทราบว่าอาคารนี้สร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ว่าอย่างที่บอก บริษัทอัศวินภาพยนตร์นะครับเดิมเนี่ยก่อตั้งสองสี่แปดศูนย์แล้ว <coughs> ตอนนั้นชื่อไทยฟิล์มแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นอัศวินภาพยนตร์ย้ายมาอยู่ที่นี่ ตอนช่วงปี ต้นต้นสองพันห้าร้อย นะครับข้อมูลคือสองสี่เก้าหนึ่ง นะครับ แต่ว่า ตัวอาคารนี้แน่นอนมันต้องสร้างมาก่อนแต่เราไม่ทราบว่าสร้างมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทุกอย่างที่อยู่ที่นี่นะครับพื้นไม้ บันไดโครงสร้างอาคาร นะครับทุกอย่างยังดูแข็งแรงแล้วก็ มันอาจจะมีเก่าไปบ้างตามกาลเวลาแต่สะอาด บอกเลยว่าที่นี่ อย่างที่บอกมันได้รับการรีโนเวทมาแล้วมันทำให้ มีความสะอาด แล้วก็น่าจะ มีเขาเรียกว่าอะไรมีประโยชน์ในการมาศึกษาเรื่องเกี่ยวกับบริษัทภาพยนตร์นะฮะ นี่ฮะวิดีโอเทปอันนี้ของโซนี่เลยนะ เก่าเลยนะ รู้จักไหม หยิบดูได้ไหมครับ มันจะไม่เป็นไรเนาะ แค่หยิบออกมาเฉยๆครับโอ้ยไม่รู้เพจหนักว่ะ นี่ม้วนฟิล์ม นะฮะ วิหนักว่ะหนักเลยอ่ะ โอ้โหไม่นึกว่าดูดิม้วนฟิล์มจะหนักได้ขนาดเนี้ยไประวังนะเว้ย เห็นน้องผู้กันน้องฝึกงานของเรามาด้วยหนักไหม
หนักมาก
หนักนะ เออเฮ้ยไม่เอาอย่าไปจับนาน She's of Time of Music หรือได้ไง ไม่รู้เราไม่เสี่ยงโอเคเท่านี้ให้ทุกคนให้ลูกเพจทุกคนได้ได้รู้ว่า มาที่นี่เราจะมีอะไรบ้างต่อไปเราจะพาขึ้นไปชั้นสามแต่ชั้นสามเนี่ยผมบอกอย่างหนึ่งก่อนว่า มันจะมีเป็นห้องดูหนังแล้วก็เป็นส่วนของนักแสดงซึ่งตรงนี้ผมจะพยายาม หลบเรื่องของนักแสดงให้มากที่สุดนะครับแล้วเราก็จะ พาทุกคนไปดูที่ห้องดูหนังนะครับอ่ะไปกัน ดูดิ สวัสดีครับ ดูดิ เฮ้ยเป็นห้องที่แบบว่าเป็นเป็นตึกที่โคตรคลาสสิกอ่ะผมขออนุญาตใช้คำว่าโคตรคลาสสิกอ่ะ นี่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  ไปนี้ไปนี้ นี่กำลังเสียง คลาสสิกมาก คลาสสิกมากนะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นไปชั้นสี่ซึ่งจะเป็นส่วนที่จัดแสดง การแสดงละครนอกในวันนี้นะครับก็ขออนุญาตสงวนตรงนี้ไว้แล้วกันแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนไปติดตามในหน้าเพจอีจันหรือว่า มาดูด้วยตาตัวเองที่นี่นะครับ อ่ะอันนี้เป็นห้องดูหนังวี เครื่องฉายหนังลูกเพจโอ้มองมองยากมากขออนุญาตเดี๋ยวผมเปิดแฟลช เห็นไหม นี่คือ เป็นเครื่องฉายหนังลูกเพจ คลาสสิกมากเก่ามากบอกเลยแล้วก็ คุณภาพของหนังที่ออกมาที่ที่จอเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้ นะครับก็อย่าลืมว่า เทคโนโลยีเมื่อ ห้าสิบปีสี่สิบห้าสิบปีที่แล้วเนี่ยมัน ไม่ใช่ห้าสิบปีดิปีนี้ปีหกเจ็ดดีกว่า หกเจ็ดถ้าสองสี่เก้าหนึ่งสิบหกหกเจ็ด โอ้ กี่ปีอ่ะเจ็ดสิบ
คืนนี้
ประมาณเจ็ดสิบหกสิบกว่าปีเจ็ดสิบปี
ผมขอแนะนำนักร้องคนใหม่ของเราจากเวทีละครเร่มาสู่วงการเพลง
นะครับ นี่ นี่นะฮะ
เขาเป็นศิลปินดาราละครดังที่มีชื่อเสียง
ภาพก็จะประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวนั่งดู
เป็นที่นิยม
นี่เห็นไหม เดินผ่านแล้วก็มีเงามาอยู่บนจออย่างนี้ด้วย นะฮะ โอ้คลาสสิกมากคลาสสิกมากลูกเพจทุกคน นะครับก็ ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศนะครับแล้วก็ อยู่ ใจกลางโบ๊เบ๊เลยใจกลางกรุงเทพเลยมาได้ง่ายๆมาดูกันนะครับมาดูนี่ ผมรับบทเป็นนักพากย์หนัง อยู่ที่ด้านหลังของเครื่องมิก นะครับแล้วก็ฉายหนังไป นึกภาพบรรยากาศสมัยก่อนว่ามันจะแบบ อย่างขนาดไหนนี่ เครื่องมิกอันนี้น่าจะไม่ได้ใช้งานจริงเนาะน่าจะเป็นแค่เครื่องที่ เก็บไว้ให้ดูเป็น เป็นอุทาเอ้ย อนุสรณ์ นะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องฉายหนังอีกห้องหนึ่ง นะครับเราขึ้นไปได้ไหมเดี๋ยวขึ้นไปดีกว่า นี่ก็จะเป็นพวก น่าจะเป็นเครื่องกรอฟิล์มหรือว่าพวกเครื่องที่เอาไว้ ทำอะไรสักอย่างกับฟิล์มอะไม่ทราบเหมือนกัน นะครับ นี่นะฮะก็จะมีเครื่อง mix เครื่อง อะไรเกี่ยวกับฟิล์มหลายอย่างนี่เครื่อง mix นะครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในห้อง ห้องฉายหนัง เครื่องฉายหนังแบบคลาสสิก อืมอ่าเข้าใจแล้ว เมื่อกี้ ได้ยืนคุยกับท่าน หม่อมเจ้านวพันธ์ไปนิดหนึ่งท่านก็จะบอกว่าพวกฟิล์มพวกนี้มันจะมีกรดมีน้ำยาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ อ่ามันมีกลิ่นนะครับ เมื่อกี้เดินเข้ามาเนี่ยวืบเลยมีกลิ่น มันเป็นกลิ่นคล้ายๆน้ำยาเคมีอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ที่ เขาน่าจะเอาไว้ ทำให้ฟิล์มมันคงสภาพ หรือว่าอาจจะเป็นน้ำยาล้างฟิล์มประมาณนี้ นะครับ และตรงนี้ให้ทุกคนดูครับเครื่อง คลาสสิกมาก นะฮะ แต่ภาพในจอเนี่ยไม่ได้ฉายจากเครื่องนี้นะ บอกไว้ก่อนเพราะเครื่องนี้ไม่ได้เปิด พอเปิดมันจะเสียงดังมาก อันนี้ผมทราบ นะครับไหนก็จะมีอุปกรณ์ห้อง control อันนี้เป็นห้องฉายหนังที่เคยเป็นห้องฉายหนังจริง ๆนะครับ มีอุปกรณ์อุปกรณ์อะไรทุกอย่างอยู่ตรงนี้พร้อม นะครับ นี่ก็น่าจะเป็นตู้เก็บฟิล์มเคยเป็นตู้เก็บฟิล์มมาก่อนแต่ว่าก็กาลเวลาเนาะมันก็พาให้ทุกอย่าง เก่าลงไปนะครับ อย่าลืมว่า ถอยย้อนกลับไปหกสิบเจ็ดสิบปี ห้องนี้เคยใช้จริง ตรงข้างหน้าของเราเนี่ย เนี่ยตรงที่ที่ฉายหนังอยู่ตอนเนี้ย ก็เคยมีคนมานั่งดูหนังจริงๆโอ้โหคลาสสิกมากบอกเลยว่าคลาสสิกมากจริงๆนะครับอ่ะตรงนี้ น่าจะ พอ ทำให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นบรรยากาศได้เห็นความ ความแบบความคลาสสิกของของ การ ฉายหนังในวงการภาพยนตร์อุตสาหกรรมภาพยนตร์ของเราสมัยก่อนนะฮะก็ให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะครับว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนี่หนังเรื่องอะไรอ่ะ เมื่อกี้เหมือนประกาศว่าเป็นเรื่อง ละครเร่ไหมผมไม่แน่ใจ นี่นะฮะอ่ะ โอเคลูกเพจบอกว่าทันสมัยก่อนหนังกลางแปลงหนังกลางแปลงสมัยนี้ยังมีอยู่นะ จะเรียกว่าหนังหนังกลางแปลงสมัยนี้ยังมีอยู่แต่ว่าด้วยความที่ ม้วนฟิล์มมันอาจจะกลายเป็นม้วนฟิล์มแบบสมัยใหม่ไปแล้วนะครับภาพความคมชัดอะไรใดๆมันก็จะดีขึ้นแต่ว่าบรรยากาศแบบนี้ผมก็จะหายากหน่อย นะครับ ก็ ที่ อาคารอัศวินนะครับ อัศวินภาพยนตร์แห่งนี้นะฮะก็จะมีการแสดงนะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่ไม่ใช่สิบสี่ขออภัยสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด นะครับจะเป็นการแสดงละครนอกนะครับเรื่อง เอ่อเดี๋ยวนะ ละครนอกเรื่อง เล่าเรื่องเมืองอัศวินเงาะรจนานะครับซึ่งเป็นละครนอกที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องละครเร่ก็คาดว่าจะเป็นเรื่องนี้แหละ นะครับที่ฉายตั้งแต่โอ้โหสมัย กี่กี่สิบปีมาแล้วผมไม่ได้รู้สึกรู้สึกจะสองห้า สองห้าต้นๆนะครับสองพันห้าร้อยต้นๆน่ะ นะครับ ก็จะมีการนำมาปรับใหม่แล้วก็ตีความใหม่ จัดระเบียบเรื่องการแสดงใหม่เนี่ยนะก็จะเป็นภาพประมาณนี้ นะครับ จะมีจัดแสดงให้ เข้ามาชมกันนะครับในวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นไปก็จะมี การแสดงเดี่ยว นะครับหนึ่งศูนย์เอ่อขออภัยหนึ่งเก้าสองสามถึงสองศูนย์ สองศูนย์สองสามของพี่พิเชษนะครับพี่พิเชษกลิ่นชื่นนะครับเจ้าของ เอ่อ พิเชษ เดี๋ยวนะ พิเชษกลิ่นชื่นแดนซ์คอมพานีนะครับเป็นเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่า เป็นเจ้าของบริษัทเจ้าของโรงเรียนสอนเต้นที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็ที่มีชื่อเสียง มากๆคนหนึ่งของของประเทศไทยนะครับก็จะมีการแสดงของพี่พิเชษเดี่ยวๆนะครับ ก็ใน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ อันนี้จำกัดแค่สิบห้าคนต่อรอบนะในส่วนของการแสดงเดี่ยวนะครับหนึ่งเก้าสองสามถึงสองศูนย์สองสามของพี่พิเชษนะครับก็จะเป็นการแสดงเดี่ยวแต่ว่าในส่วนของ การแสดงละครนอกเนี่ย ใครที่สนใจเข้าไป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ในการ เรียกว่าจองบัตรเข้างานนะครับไว้ให้ในโพสต์ของอัลบั้มนี้แล้วก็ จะบอกว่าเข้าไปติดตามที่เพจของอัศวินบางกอก ก็ได้นะครับ อัศวินบางกอก เอ เอส วี ไอ เอ็น นะครับแล้วก็ Bangkok นะครับอันนี้สามารถเข้าไปติดตามกันได้ เพราะว่าก็จะมีข้อมูลของ การ มาชม นิทรรศการที่นี่แล้วก็การแสดงที่นี่นะครับทั้งหมดอยู่ในนั้นนะครับมีประวัติคร่าวๆของทางอัศวินของอาคารอัศวินแล้วก็อัศวินภาพยนตร์ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตจบ Live เพียงเท่านี้ นะครับขอให้ทุกคนเนี่ยไป ติดตามคอนเทนต์อื่นๆจาก อัศวิน ที่เราจะ ลงในช่วง น่าจะน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แล้วเนาะ ก็อยากให้ทุกคนไปดูกันนะครับ ศิลปวัฒนธรรมที่เก่า มากๆอย่างนี้ถูกอนุรักษ์ไว้อย่างสวยงามแบบนี้นะครับ ทุกคนต้อง ไม่พลาดจริงๆแล้วอยู่ในกรุงเทพด้วยอยู่ใกล้ๆเดินทางสะดวก นะครับ โอเคงั้นผมขออนุญาตจบ Live นี้เท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรา จะไปชมละครกันแล้วนะครับน่าจะประมาณอีกไม่กี่นาทีนี่แหละเดี๋ยวผมจะขึ้นไปชมละครแล้วก็จะไปดูเรื่องของการแสดงนะยังไงก็เดี๋ยวติดตาม เดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาฝากลูกเพจทุกคนนะครับอย่าลืมนะครับอัศวิน อาคารอัศวินนะฮะ เอ เอส วี ไอ เอ็น search ใน Google Map ได้เลยนะฮะอยู่แถวๆโบเบ้นี่เองนะครับช่วงวันที่ สิบห้าถึงสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีงานแล้วก็ใครที่ไม่ได้อยากจะมาดูอยากจะมาชมตึกมาชมบรรยากาศมาดูเป็นคล้ายๆพิพิธภัณฑ์เนาะก็มาที่ไปติดตามข้อมูลได้ที่อัศวินบางกอก นะครับ Facebook อัศวินบางกอกนะครับโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาตั้งแต่แรกนะครับสวัสดีครับ